รีวิวที่พัก baiyokeskyhotel รีวิวที่พัก baiyokeskyhotel หรือเราพักกันที่ชั้น สี่สิบเก้า นะคะ เข้ามาดูห้องน้องนะโมกับน้องจีวรกันก่อนเลย โอ้โห วิวแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เด็กๆชอบมากเลย เครื่องอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะคะ มีทีวีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีโซฟาให้นั่งเล่นอีกโซนหนึ่งด้วย ไปดูห้องคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ ห้องเราก็มีวิวสวยๆแบบนี้เหมือนกัน ห้องพ่อกับแม่จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีโซนนั่งดูทีวีชิลๆได้เหมือนกันค่ะ สองห้องนี้สามารถทะลุถึงกันได้ด้วยนะคะ น่าพักมากๆเลย